มันมันสวยงาม
สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กันที่ เนี่ย เนี่ย เอ้ย เดิน สวนสิริกิติ์ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าบ่อ มีปลาด้วย มีปลาด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ทางเดินสำหรับชมธรรมชาติ นะครับทางเดินสำหรับชมธรรมชาติของ ในภายในศูนย์ อ่าสวนสิริกิติ์นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะทำเป็นทางเดินไว้ให้เดินสบายสบายสะดวกสบายมากนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามา ดูดอกบัวดอกนี้ดิ ดอกเบลอ ดอกเบลอเลยนะครับดอกใหญ่มาก นะครับก็จะพาเดินชมสวนดมชมดอกชม ดอกไม้ใบหญ้านะครับ ธรรมชาติที่ มนุษย์เรารังสรรค์ขึ้นมานะครับ ให้ชม นะครับ ให้ชมกัน อยู่หลังนี้ ก็จะมีผึ้งมาเอาเกสร ดอกไม้นะครับก็จะมีผึ้งมาเอาเกสรดอกไม้ ดอกบัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัวขาว บัวขาวก็สวยนะครับ แต่ว่านี้ยังไม่บาน เดี๋ยวจะหาดอกบาน บัวขาวก็สวยนะครับ ถือว่าสวยอยู่ อันนี้โรยแล้ว สีชมพูก็มีสีขาวก็มี นะครับ ก็ เป็นการพาเดินชม เดินชมสวนตอนเช้าอากาศสบายสบายครับสวนกลางกรุงสวนที่ใหญ่ ระดับ ต้นๆของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะครับเป็นสวนใหญ่ ระดับต้นๆของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว วันนี้พามาสูดโอโซนพามาเอาบรรยากาศดีๆ กลางกลางกรุง นะครับกลางกรุงเทพมหานคร นะครับ เจอลูกพี่ใหญ่ด้วยครับนุ่น เห็นไหมครับ เจ้าถิ่นเขา เออตัวใหญ่มากเลย เจ้าถิ่น นี่นะครับ เอาเอา เจ้าถิ่น นะครับ ตัวเบลิ่ง ตัวอย่างใหญ่นู่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วเรียบร้อย ตัวใหญ่มาก นี่คือภายในบริเวณ สวนสิริกิติ์ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็ถ่าย เป็นวิดีโอยาวๆนิดหนึ่งให้ชมกัน นะครับเป็นวิดีโอยาวให้ชมกัน เดี๋ยวก็ จะมี ที่ขึ้นไปถ่ายรูปเซลฟี่ นะครับถ่ายรูปเซลฟี่กัน นะครับเนี่ย